ชุดแต่ง AMG รอบคันนะคะ พร้อมหลังคาแก้วในราคาไม่ถึง เจ็ดแสน ต้องคันนี้เลยกับ Benz นะคะ E สองห้าศูนย์ ตัวนี้จะเป็นตัว CGI นะคะ AMG ปี สองพัน นะคะ สิบสอง ในราคาเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้นะคะได้เครื่อง หนึ่งจุดแปด เครื่องรุ่นใหม่เบนซินไปใช้ด้วยนะ คันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังมาดูในส่วนของตัวรถกันนะคะ ตัวนี้นะคะออกแบบมาเรียบหรูดูแพงมาก ผู้บริหารออกไปนะคะ ขับไปใครก็บอกว่าโอ้โหเป็นล้านเป็นล้าน ทั้งๆที่ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน ค่ะทุกคน คันนี้นะคะกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวไฟใหม่มาแล้วเนาะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยอะตัวนี้นะคะได้ขอบ สิบแปด มาด้วยเนาะ มีไฟเลี้ยวมาให้ที่มุมหูกระจกด้วยนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบสอง ฝาท้ายกดปุ๊บนะคะ เด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ มีแผ่นตัวนี้มาให้ด้วยนะคะ แผ่นส่องส่องสว่างยามช่วยเหลือฉุกเฉินเนาะ ด้านหลังนะคะ เปิดเข้ามาเลยนี่เลย ตัวพรมนะคะ E-Class นะคะ บ่งบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว Benz E สองห้าศูนย์ เนาะ ด้านหลังค่อนข้างกว้างกันเลยนะคะ ทีเดียวและคันนี้ให้ความปลอดภัยมาด้วยเนาะ จะเป็นตัวอุปกรณ์นะคะทำแผลเนาะ นี่เลย ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ นี่ มีมาให้ครบแล้วนะคะคันนี้ ในส่วนของด้านหลังตัวรถก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวรถกันต่อปะมาในส่วนของด้านในตัวรถกันก่อนนะคะ คันนี้เข้ามาแอร์ฉ่ำมาก มีแอร์มาให้ด้านหน้าทั้งหมดนะคะ สี่จุดนะคะ แยกซ้ายขวามาแล้วเรียบร้อย ตัวพวงมาลัยเนี่ยให้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction มาเลย มี cruise control มาให้ด้วยนะคะ และ paddle shift ขับสนุกปลอดภัยแน่นอน แถมประหยัดด้วยนะคันนี้ นี่เลยนะคะ คันนี้นะคะ ตัวเบาะคู่หน้านะคะ ได้เบาะ memory ไฟฟ้ามาถึง สาม จุดนะ เป็นตัวเบาะปรับได้ที่ตรงนี้เลย แผงควบคุมอยู่ตรงฝั่งประตู ในส่วนของคอนโซลตัวกลางนะคะ ได้ตัวจอ touch screen มาด้วยนะคะคันนี้ แล้วก็มาในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะคะ จะมีตัวปุ่มควบคุมตัวเบาะนะคะ ที่เป็นเบาะระบายลมร้อนลมเย็นเนาะ แล้วมาในส่วนตรงนี้ก็จะมีที่วางแก้วมาให้อยู่สองจุดนะคะ มีกล้องหน้าแถมให้แล้วนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ได้หลังคาแก้วมาเลย กดหนึ่งครั้งนะคะ ตัวม่านจะเปิดออกเนาะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ หลังคาแก้วจะเปิดออก ใช้เวลานะคะ เปิดทั้งสองตัวอยู่ประมาณ สิบห้า วินาทีเนาะ ทั้งเปิดและปิดค่ะ โดยประมาณ ตัวเบาะนะคะ บอกเลยว่าเข้ามาคือนั่งสบายมากๆ คันนี้รถสีเดิมนะคะ แอร์แบ็กมีด้านหน้ามาให้ทั้งหมดนะคะ สาม จุด ซ้ายขวาแล้วก็ตรงพวงมาลัยเนาะ อ่ะ ป่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อมาในส่วนของด้านหลังกันต่อนะคะ จะมีท้องจิงโจ้มาให้ที่ตัวเบาะทั้งสองเบาะเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะหลังนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเนาะ เป็นเบาะหนังล้วนนะคะ นี่เลย แล้วก็ที่พักแขนนะคะ มีมาให้แบบนี้เลยนะคะ พักได้สบายๆเลย และที่สำคัญคันนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ม่านหลังไฟฟ้าเนาะ ยังมีตัวม่านบังกระจกมาให้แต่จะเป็นแบบแมนนวลเนาะคันนี้นะคะ รถปี สิบสอง รถ Benz นะคะ อยากรู้ว่าที่นี่แถมอะไรบ้าง ช่วงนี้เลยนะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ รับประกันเครื่องบวกเกียร์สูงสุดถึง สอง ปีเลยนะ แล้วก็มีบริการ roadside assistance ช่วยเหลือนะคะ ฟรี หนึ่ง ปีเลย เป็นรถช่วยเหลือฉุกเฉิน แถมมีตั๋วเครื่องบินพร้อมตั๋วที่พักให้นะคะ ปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้งกันเลยทีเดียว ใครที่อยากได้คันนี้ก็ต้องรีบจับรีบจองเลย เพราะว่าคันนี้ราคาดีมากในตลาดนะคะ แค่ หกแส เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสอง ใครที่อยากได้ก็ต้องรีบโทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า ติดต่อกระแตนะ ฝากเจ้า Benz E สองห้าศูนย์ คันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะคะ บ๊ายบาย